พอเราเล่นแล้วอะค่ะ เล่นเว็บไซต์อยู่อะเนาะเล่นเล่นเว็บไซต์ไป step หรือ concept ในการหาคู่จะเป็นอย่างนี้นะ คุยกันในเว็บไซต์ ในเว็บไซต์เนี่ย มันจะมีแชทคุยกันได้ แต่เราจะวิดีโอคอลหรือส่งรูปอะไรไม่ได้ใช่ไหม ถ้ารู้สึกชอบพอถูกใจกันอะบางทีหนุ่มก็จะขอไลน์ขอ WhatsApp เรา บางคนมีคำถามว่าครูตาแล้วเราควรให้เขาดีไหม ถ้ามีคนขอเราเราควรให้ดีไหม คิดลักษณะเหมือนกันกับที่ว่ามีหนุ่มมาขอเบอร์เราอะค่ะ ถ้าอยู่ดีๆ แล้วมีคนขอเบอร์เราเราจะให้ไหมอะความเป็นส่วนตัวของเรา private เรา ถ้าเราชอบเราก็จะให้ถูกไหมคะ แต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องให้แค่นั้นเองค่ะ ทุกท่านจะบอกว่าโดยปกติทั่วไปนะ ถ้าเราคุยกับคนมีตัวตนน่ะ มันจะเป็น step ไปเรื่อยๆค่ะ คือถ้าคนมีตัวตนเขายิ่งห่วงตัวนะพี่ๆ หมายถึงว่าระวังตัวไม่ใช่ห่วง เขายิ่งระมัดระวังตัวเอง ครูตาลคนนึงแหละเจอแฟนแฟนตัวเองก็ระมัดระวังตัวเอง หลายคนที่มีประสบการณ์มาคุยกันน่ะ หนุ่มที่มีตัวตน เป็นคนทำงานใช้ได้เนี่ยเขาจะระมัดระวังตัว หมายถึงว่า เขาจะไม่ได้อยู่ดีๆนี่ไลน์ฉันจะที่รัก add มาเลย เป็นตั้งแต่ครั้งแรกที่ส่งไม่ใช่ ส่วนมากถ้าเป็นแบบนั้นมักจะเป็นสแกมเมอร์ ซึ่งครูตาลมีวิดีโอสอนฟรีในเพจให้บ่อยๆนะคะ เข้าไปดูได้เลย ส่วนมากถ้าแบบนั้นมักจะเป็นสแกมเมอร์นะคะ แต่ถ้าเป็นคนมีตัวตนจริงน่ะเขาจะเป็นการค่อยๆพูดคุยเพื่อทำความรู้จักไปค่ะ คุยไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่นะ เป็นไปได้ เขาค่อยให้ช่องทางการติดต่อส่วนตัวหรือขอจากเรา ถูกไหมขอ WhatsApp เธอได้ไหมขอ ไลน์ ได้ไหม WhatsApp ก็คือแอปพลิเคชันที่คนยุโรปคนอเมริกาหรือออสเตรเลียนิยมใช้ เป็นแอปที่ใช้ในการส่งรูปแชทวิดีโอเหมือนเหมือนกันกับคนไทยชอบใช้ ไลน์ นี่แหละค่ะ เห็นไหมพอก้าวไปในระดับโลกมันก็ต้องมีความเข้าใจที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นคนที่จะเจอคู่ได้ง่ายต้องเปิดใจมากๆเลยค่ะ เปิดใจเปิดหูเปิดตากว้างไกลไม่ตัดสิน รู้ว่าเราต้อง เออสิ่งที่เราต้องทำคือยังไงบ้างอย่างนี้นะคะ